ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Apatcha chanel วันนี้ <laughs> มาชมสวนนะครับ เฮ้ยนี่เวลาครับกับ ร้านนะครับ สวนตาเพลิน ตรงนี้เป็นดิน ไง ดินเหนียวนะตัวนี้ น้ำใสนะดินเหนียว ตึกเคลียร์ตึกเคลียร์น้ำใส ตอนนี้กำลังสร้างนะฮะ เทดินเพิ่มนะ ศูนย์พระชำ น้ำใสดีจังเลย ระบบท่อ ปลาเยอะ
พอดีเอาดินลงเพิ่งรถเพิ่งย้ายไปตะเกียบ
อ๋อครับ อันนี้ กี่ปีแล้วครับตรงนี้
คือโคกหนองนาทำเพิ่งจะขุดตอนไหนก่อน ประมาณพฤษภาเนี่ยไม่ถึงปีนะ
อ๋อครับ
แต่อันนี้เราทำมาก่อนแล้ว
อ๋อโตแล้วต้นไม้ อันนี้
พื้นที่เรามันเป็นที่ลุ่มเนาะรับน้ำอยู่
ครับ
น้ำมาก็ท่วมไปชุดหนึ่งแล้ว
อ๋อท่วมเลยใช่ไหม
ท่วมเลยก็ท่วมเลยนะ
อ๋อ
ไม่ได้เห็นที่ขั้นแล้วก็ขั้นน้ำ
แต่มันระบายได้เร็วใช่ไหมโซนนี้
ครับถ้า น้ำพอลงคลองเวลาโคลงมันล้นมาน้ำมันจะดันขึ้นนะ
อ๋อ
ดันขึ้นนะ แต่มันก็มาประมาณวันสองวันมันก็ลดลง มันไหลได้อยู่
อ๋อครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ท่วมแล้วตอนนี้ เพราะว่าโคกหนองนาก็มาแล้วไม่ท่วมไม่ท่วม
สูง อ๋อ อันนี้น้ำตก
ครับกำลังจะนำตกอยู่
แต่นี่ทำเองเลยใช่ไหมครับ
สั่งเข้ามาจากบุรีรัมย์เลยครับ
นี่ไอ้นี่นะหินนี่นะ
ครับก็ปั่นมาครับเป็นปูนอยู่
กี่บาทครับเนี่ยทำไมมันใหญ่จัง
เอ็ง50,000 กว่า
โอ้ <laughs>
ถ้าเบ็ดเสร็จมานี่ประมาณแสนกว่า
อืม
เขาจัง ก็ปั่นอย่างนู้นเอามารถ
แต่น้ำใสมากเลยนะโซนนี้
ก็น้ำมัน นั่นน่ะเป็นมันออกเองนะน้ำธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ
เป็นแบบว่าน้ำมันออกกร่อยหน่อยเลยพอดีเรามาขุด โคกนองนาเลยจะได้เจอหินอะไรหินโผล่นะเดี๋ยว จะมีสีแดง
หินดานดินดาน
ครับ ไม่มันเป็นหินอะไรรู้ว่าตอนแรกผมว่านึกว่าปลูกอะไรไม่ขึ้นนะ พอมันมาตากแดดตากฝนสักพักหนึ่งมันก็
อ๋อ
มันแตก หินอะไรไม่รู้เดี๋ยวถึงอยู่ฝั่งนู้นเยอะนะ
อ๋อ
ประมาณ3 เมตรเจอเลยเป็นแผ่นเลยนะ
อืม
เยอะเลย
โอ้ยวางท่อได้ดีนะ
ยังไม่เสร็จนะเนี่ย
ผมว่าจะ ซื้อท่อไปวางอยู่แล้วเนี่ย
แล้วเอาหน้าดินมาลงอีกนี่
อ๋อ
พอดีรถเขารีบจะย้ายไปนู่น อันนี้
จะลงไปลงออกข้างใช่ไหมครับ
ครับลงแล้วก็ปั่นออกข้างแล้วก็เอาลงตรงนี้นะครับพอดีเวลาฝนตกมาก็มันจะได้ เพราะว่าดินเหนียวมันจะแตก
อ๋อมันดินเหนียว
ดินเหนียวมันจะแตกนะเอาหน้าดินมาลงหน่อยครับ
แตกแฉะอืม
แต่ก็เอานี่มาพอตัดตกไปก็ได้เหยียบปูนให้เดินง่ายหน่อย ได้เหยียบอะไรเนี่ยหิน
โอ้ชอบน้ำใสดีจังเลย
ถ้าไม่เลี้ยงปลาเลยกินได้เลยน้ำ
อ่า
เพราะว่าแต่ปลามันเยอะนะ แต่น้ำมันก็ลดลงเร็วเหมือนกันนะ
<laughs> อืมครับ อ๋อตรงนั้นขยายเพิ่มใช่ไหมครับ
ไอ้ตรงนั้นคือ
ฝั่งโน้น
เราเข้าโครงการ3 ไร่ตรงนี้เนี่ยมุมที่มีร่มมีเนี่ย
อ๋อ
ฝั่งนู้นของเราเองเพราะว่าเนื้อที่มัน10 ไร่ทั้งหมด
10 ไร่
ครับ10 ไร่
โอ้
แต่นี่ว่าไอ้ฝั่งนู้นธรรมดาเขต3 ไร่มาประมาณนี้ไอ้นะเราก็เตรียมก่อนรู้ว่า3 ไร่อยู่ตรงไหนเราก็เตรียมปลูกไว้ก่อนเรา
อ๋อครับ
ก็มันจะได้ลงโครงการเลยเข้าพอดีเลย
เห็นแม่จะขุดเหมือนกัน
อืม
แม่สวัย
เนี่ย
ขุด1 ไร่ <laughs> โครงการ
หนึ่งไร่อยู่บ้านไหนครับบ้านไหนครับ
รอคิวอยู่ ต้องตะเสกแบบ
อืม อืม
เออนี่ไอแอร์แวร์นี่มันสงสัยแต่คิดเธอโอนจ้านี่
เปเวก็ต้องนี่ไอ้ปั่น
อ๋อมัน
กระจาย
แรงดันเนาะ
แรงดันแรงดันมันจะช่วยเยอะ
ไม่ อ๋อทำคู่เลย
ไม่ตัวเดียวก็เอาดูอยู่แล้วมาสู้กับอยู่ให้อยู่น้อย พอแรงดันมันอันนี้ไปช่วยแรงส่ง
อ๋อ อืม
แรงส่ง
มัดทอปีนิ้วมัดดะโอ้บัวละ2 เมตร ดันโอ้ แรงดีจริง
แรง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 เกียร์ จำได้กี่ทด กับตู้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 ยิงตู้ยิงเกียร์ แต่นี่เงยเงย
ๆอืม แบบ
เงย
เป็ดวันนี้เป็ดสั่งมาจากไหนครับเนี่ย
คนก็มองวิสร้างโมปีเลยนะ
<laughs> ไทยแบบนี้ เป็ดไทย
ไอ้อะไรพันหมื่น 19,000กว่าแต่ค่า
เกือบ20,000เนาะ
คิดค่าขนส่งอีก 3,500 ต่างหาก รวมค่าขนส่งอีกก็ตก20,000กว่าแล้ว
ครับ
ก็เวียเป็ดเวีย
ไหมไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
ของไอ้
มา
19,000กว่า
19,000
แล้วก็เขาเหมาไอ้นั่นน่ะ
ได้กี่คนคะ
เหมาค่ารถ 3,500อีก
คุณลุงคะได้กี่คนคะ
3,500
นั่งได้สองคนครับ ต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนเด้อ
สองคน ใส่เสื้อก่อน
มาใส่นั่งได้ก่อนก็ได้
เอามาใส่ชูชีพก่อน
ไม่ต้องสาลูกนั่งแล้วแหละ
พอ8 เมตรแล้วครับนี่
นั่งสามไม่ได้เหรอเด็กเด็กเด็ก
ความลึกของเขา ถ้าเมื่อนะเราดักទៅ
ไม่ได้หรอก บาท
ไม่เป็นคู่
ตัวมา
ตัวไปตัดเนี่ยให้พ่อพาไป
เม็ดโคกน้องนา
มา
พี่ปูเขาบอกว่านั่งได้แค่สอง
ชมอลิงเก็ตมอสเลยราสบาย
อย่าเตรียด
ยีตรีดแบบ เรื่องสิง
<laughs>
คือใครเนี่ยก็อบรมเลยนะ มีจำ
ก็มา อบรมเพิ่งมาอบรมเห็นบอกว่าอบรม
เจ้าก็จีขมุกนู้นนะพันอะไรจี
โอ้
หนูทำไมมันใหญ่แท้
นี่ไงแบบ
จีขมุกก็อย่างนี้
ขอนมาดบาดจิก
หลังมัดข้างหลัง
อ๋อที่มาข้างอ่ะทำไม
ตีอ่ะจ้ะ
อาจารย์
อ๋ออันนี้เข้าบ้านเนี่ย
มัดข้างหลัง
มาในจิกมาไทยเอาจิกเลยจริงจ้ากบาลจิกตัวเลย
ข้างล่าง
แต่โซน
บะลอเต้
ใหญ่บ้านปรีปูนทุ่มแต่เธอโอ้ยเวียตัวเวียเบอร์กดไอ้นี่เลย คือถ้าเบอร์จัดโซนเรามันก็
คุณนะใส่เสื้อชูชีพก่อนแล้ว
คือได้เยอะจรน
ไปจ่ายตังค์
บาท
ในเจ็บเราที่
เร็วเร็ว
บาท
มันเรื่องอะไรกันเนาะ
จริงๆไม่มีอะไรอยากลดนาเฉยๆแบบ
หนูค่อยๆเดินอย่าวิ่งอย่ารีบลูกมันจะลื่น
พยายามคิดอยู่ว่าจะทำอะไรเนาะให้มันลดที่นา
เออมาใส่เสื้อแล้ว
แต่เบอร์เธอบ้านใหญ่เนาะ
ลด
ตัวใหญ่แกก็
เอวามาใส่กันมาเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์ก็ได้เร็ว
ไอ้นั่นนะแกรู้จักเยอะด้วยแล้วก็
พี่คุณเอาไปให้เอวาทางโน้นก็ได้ลูก
เกิดเจริญพอ
บาท
มันเล็ก
การเจริญพอ
มันต้องใส่
จะบ้านปรีจิตหนองเปล่า ได้เก็บทุมในวิธีไว้บ้านเลยเจริญโซนนะ
ครับ บาท
เจริญโซน
พี่ปูด้วยเอาไป
50ไร่
เนี่ยใหญ่ดีเลย
ใหญ่
ทำอะไรฝั่งโน้นน่ะจะลงเป็ดเหรอ
จะลงเป็ดแล้ว
เอาไปเลยลง
คุณหาขายอาหารปลาทำไม
คน เอาไปให้อาหารปลาบน เอ้า
ไหนทำไมโมไอจักรยานไม่ขี่ไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่น
เออใช่สิ
แล้วจักรยานทำไมไม่ขี่
เออจักรยานไม่วิ่ง
ของสวนเด็ก
จ่ายตังค์ยัง
มนุษย์เมื่อกี้มันรู้ขี่จักรยานใช่ไหมทำไมไม่เอาจักรยานไปอ่ะ
เก็บตังค์นี่
ลืม
เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวมันเอามือขี่ไม่ได้
ไหน
ดาพวกข้างกรอบ
ไหน
แม่ว่าไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งลูก
มันนะนะช่วยไอ้เนี่ยไอ้ที่นั่น
โอเคขอบคุณครับกี่ถุงแล้วลูก
ไปใส่ชูชีพก่อน
แต่ก็คุย
พี่ขุนมันใหญ่เกินไปแม่ว่ามันไม่ลอยอ่ะโอ้ยอย่าพึ่ง
น้ำลึกลึกไหมครับเนี่ยสระ
จะรู้ตัว
เรืออ๋อ
แต่เวเกิด
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ปะ
โครงการนี้เวจีประมาณเล็กนี่ซึ่งก็เวลกระว่าเต
ไปได้เดี๋ยวสัว
อ๋อ
จะรู้แม่แต่8 เมตรเต็มเดี๋ยวตัวเจ้านั่น
อ๋อไป
อย่างนั้นเองที่คน ที่คนเองอ่ะ
บาท
อ่ะหนูเอาอันนี้ไปด้วยพี่ขุน
เองสั่งกิ๊กเก๊กนี่มันก็เนาะไอ้ตอนนี้
เต้
ไม่ต้องใส่ได้พี่ปูมันใหญ่
มันต้องเลยพวกโครงการนี้เขาเป็นเนาะ
แบบ
อ่ะหนูเอาอันนี้ไป
อ่ะเห็นว่าไป
โตตามแบบกี่เองโยนแบบคนเองต้องคุยตามกี่ต่างหากนี่
ถ้าหนูทำไมไม่ไปทางบกละทางสูง
บาท
ต่างหาก
ละหนูสไลด์ไประวังระวัง
บาท
ปัดตูดนิดนึงปัดตูดไม่ต้องวิ่งเดิน
แต่รู้จะบ้านปีเนี่ยตุ๊กตาบ้านมาอะไร
ตัวมาเลยพ่อ
ตุ๊กตาบ้านมาอะไร
มันเด้ง
เจ๊กับตาแล้วมาโอพีพีไอ้ใหญ่ๆน้องตุ๊กตา มอยแต่ตาเนี่ย
ทางวิ่งนะ
บางกีตาร์น่าจะยังนะ
เออ ก็มาอบรมไปแต่
บาทมาอบรมให้แต่ไม่รู้น่าจะยังไม่ได้จริงบางกีตาร์บานโครงการห้อง
มันรับน้ำหนักได้กี่กิโล
และ
ยังน่าจะรอรอบ
มันรับน้ำหนักได้กี่กิโล
แต่ของแม่ได้หนึ่งไร่ก่อน
ไม่เด็กไปสองคนน่าจะได้อยู่เพราะว่า
มีไรก็
หนึ่งไร่ก่อน
สองคนหมายถึงผู้ใหญ่
มีไรก็โอ้ยบ้านอะไร
ฝั่งนู้น
ว่าเด็กอะยังได้อยู่
ที่บ้าน
ทำให้น้องสาวตรงนั้นหนึ่งไร่
แต่ปุ๊บตอนนี้เองมีประสบการณ์ของเองตอนนี้ที่เชี่ยวเมียนปลายโครงการที่มาตั้งไว้นะ
แบบ
คือถ้าเบิกคนเอง ไปเรียนรู้เมียนตั้งบ้านเงยๆแต่นะพวกกี้ต้อง
แบบ
สู้นี่ไปสู้นี่มามา มามาจับเดี๋ยว คือก่อนจองอันนี้
เอาเนี่ยเอานี่
ไกลไปพอ
โดนทอ
ตัวนั่งลูก
มานั่งนี่
เรื่องคุยเนี่ยโก้คุยปั้นกันนานกับบ้านเนี่ยมันข้างเจ้าคุยพอตะคุยมันได้ไหม
เย็นแต่พี่เจ็บขา
เอาชูชีพไปให้ทางโน้นใส่ไหมนั่น
ไม่ใช่
เอาชูชีพไปให้ทางโน้นหน่อย
อ๋อมันต้องปัดสองคนดิ
หนึ่งอัน
ได้แค่นี้ต้องปั่นสองคน
หนึ่งอัน หนึ่งอันหนึ่งอัน
เขาก็ต้องลงด้วย
หนึ่งอันวิ่งไง
เฮ้ยเนี่ยเจ้าสมดุลเฮียเจ้าไปที่มาข้างแค่เลยปะ
อ๋อ
ช่วยยกที่เอาต้องใคร
พี่ปูมันต้องมีสองคนปั่นน่ะ มันตะแคงข้างหนึ่ง
อันนี้เลย
แค่ข้างหนึ่ง
อันนี้เลยแบบ
ไอ้นั่นเอาเสื้อไปให้
พี่ปูมันต้องปั่นสองข้างอ่ะ
นี่ อนุตู้บังคับ
ใครจะปั่นเป็นอ่ะสองคน มันตะแคงข้างหนึ่ง
ไม่ไอ้
พี่ปูต้อง
เอา
นี่เอา
นั่งตรง
ชุด
ไปได้
กลาง
เอาชุด
นู่นคนเนียงนู่นคนเนู่น
เดี๋ยว
ไม่ตัวเล็กไง
เอาชูชีพใส่ด้วย
ไปหมดเลย
เอาชูชีพไปให้อีกอันหนึ่งนั่นแหละ
ถ่ายรูป
ใจไทยรูปไปมันติดแล้ว
ติดแล้วก็
เอาชูชีพให้คุณด้วยใส่ให้มันเกาะอย่างนี้นะ
บอกตาเนี่ย
แล้วทำไมเอาแล้วจริงทำไมเอาของเด็กไปใส่วะของตัวเองอันนี้
ไอ้ของเด็กเหรอ
เล็กของตัวเองอันใหญ่ตั้งเยอะ
บรรยากาศดี อ๋อนี่ไงหินนี่ไงไอ้ดินนี่ไง
เรานั่งเฉยๆนะลูกหนูไม่ต้องกดลูก พี่ปูต้องนั่งปั่นตรงกลางอ่ะ เพราะมันตะแคงข้างหนึ่งเพราะว่ามันต้องเหมือนต้องมีผู้ใหญ่นั่งคนละข้าง พอดีแล้ว เขาให้ใส่ เขาให้ใส่เหรอเพราะว่าเดี๋ยวติดในรูปพี่ปุ้นอาศัยแค่ นี่หนูไว้อะลูก
ปันเป็ดปันเป็ด
พี่ปุ้นใส่อันนี้ไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวถ่ายรูปไปเดี๋ยวเขาโดนว่า อ๋อ โอเคใส่ เอามาตรงนี้ เอา
เออ
มาเกิน มีค่ะ มีเยอะแยะเลยลูก
เดี๋ยวเราให้อาหาร
นู่นตรงนู่นปลาดุก ปลาดุกอยู่ตรงนู่น เต็มเลย
อันนี้มีปลาอะไรบ้าง ในนี้มีปลาอะไรบ้างครับ
พี่ขุนอยู่ดีนะ ปล่อยปลาอะไรบ้างลูกปลานิล
มีแต่
มีปลาทับทิม
ปลาอะไรปลาทับทิมมีไหม
มีงูตัวนึง
<laughs>
อยู่นี่
เดียว ปลาเยอะได้ไหม มันมีบังคับยังไง
นี่จังได้ไหม ปานครับปานปานปาน
ปานปานปาน
ไหนอ่ะ
ทางนั้นไปนั่งตรงกลางเนี่ยมัน
อันนี้คืออะไรวะอ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ๋อเลี้ยวทางนี้
เดี๋ยวมันล้มนะเดี๋ยวมันล้มนะ
แต่ว่ามันตะแคงอ่ะพี่ขุนไปนั่งฝั่งนู้นหนูไปนั่ง
เอาดึงค่ะ ดึงดึง
นั่งให้มันหนัก
แล้วก็ปั่นกลาง
หนู พี่ขุนไปนั่งกับเอวาลูกมันจะได้ตะแคงไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเราไปตัวปั่นเวลาก็ปั่นตัวนี้คอยจื้อเลย
ปั่นเลยค่ะปั่น
วางปานนะวางโดนกันนะ
หนูไปนั่งกับเอวา
ปั่นถอยหลังค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อเราปั่นถอยหลังใช่ไหม
ถอย
เออดึงไปทางนั้นค่ะ
ถอยหลัง
เดี๋ยวได้เงินพูดกับปั่นไฟกรอย
นี่ อ๋อรู้แล้ว อ๋อ เอาพี่ขุนกับเอวาให้อาหารปลานะ
ปั่น
เดินหน้าด้วยชนกันหลัง
เดี๋ยว แม่แกะ
หนูนั่งดีๆนะ
ด้วยครับ
ชนกันข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ห้ามกระโดดนะ
เชื่อเลยคนตรงกลางต้องตกคนแรกแน่นอน
นี่กันหลังอยู่
ข้างหลังชนกันนะ
อาถือ
จริงระวังชนกัน
คนที่อยู่ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวตก
เอวาถือเดี๋ยวพี่ปูจะปั่นให้
พี่ขุนนั่งดีๆนะ
เรือไว้ก่อนเดี๋ยวนะ ตา
พี่ขุนอยู่นิ่งๆนะลูก
อ๋อตอนนี้เป็นแพดี
พี่ขุนอย่าเอียงตัวเยอะ
ยังแป๊บเดียวเดี๋ยวตกสระ
โอ้โหเซ่หมดเลย ไม่มีการค่อยๆ
ไอหอน้ำทำแพงไหมครับ
พี่จึงไป
ตัวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆวิ่งเก็บขยะจากมือลูกด้วยเดี๋ยวมัน
200,000 รวมไอโซล่าด้วยไหม หรือว่าแค่ตัว
รวมนะเฉพาะได้อีหรือ
ทิ้ง
อืม
ก้อนที่หมักนองเลย
อืม
ได้ใครเนาะเข้าตัวเลย
บาท
ได้เข้าตัวมือไปยัง โอ้เธอนี่ยับกระทบเลย
ตัวนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวไม่ได้นั่งอีกลูกนั่งลง
บาท เกือบ200,000หอน้ำ ไอ ใช้แล้วใช่ไหมหอน้ำด้วย
มันจะมันเตรนะตอนจนบานเตรนะตัวตาก็เราเนาะชาโนเลยโกนที่เดินแต่ก็ได้นี่มูลได้นุ่มโมไอ้งูไอ้ก็ได้ก็มาจะได้ติด
อ๋อยังไม่เสร็จนะ บาท อ๋อข้างบนไว้พักใช่ไหมไปนั่งชมวิว
ข้างบนเราตัวมือร้อยไทยหรือบัตรบ่แค่นู่นหรอก
บาท
แค่กี่ปรุนะ กี่มือเคย
อ๋อ บาทชมวิว
ปักมูลเลย
ไปถ้าลมแรงมันไม่ปลิวเลย ข้างบน น่าจะได้จนนะโครงสร้างเหล็ก
แค่บ้านแต่บ่มีป่าเมนเทนจะได้ก็อยู่มันเนาะแต่ป่ายังก็คงก็ป่าคือเสไอ้พระเนาะพระ
แต่มันเศร้า บาท บาท
มันไฟกลางก็อยู่มันเนาะ
แต่มาถ้าวิลยังเชาลาแต่ว่า
นี่ตัวอ่อน
ไม่เลย
นี่เขาไอ้คือมาตรฐานนี่
กลัว
ลมมันจะวิ่งมายังไงลมวิ่งทางนี้เลยเนาะ
แต่ เราเวียนมีทุกจิตเพ่งเวียนนี่ตัวไปรับน้ำหนักสู้ขึ้นมา
ตรงนั้นเยอะ
อ๋อบาท
แต่นี่คือเธอสำรองเพ่งมีบุญตู
อืม แต่ว่าใส่แค่สอง
ใส่แค่สองกับโล นี่รถเคนอ่ะเคนทุ่มเลยกัน
อืมบาท
เคนราคารู้เราจะเชื่อเลย ได้เลย
ลงยังไง
มันต้นรุ่นมีแต่อีกมาข้างบน
สามคนน่าจะได้ปะ
แต่นี่มีสระมีอย่างงี้น่า
สามคนไม่น่าไหว
ไปไหม
จะไม่ท่วมแล้ว
คนน่าจะไป
ไม่เชื่อ
เคยคันใหญ่สุดนี่ท่วมเลยนะจมเลยนะ
น่าจะได้อยู่เลย
เหมือนเด็กเหมือน
ตัวกี่มึงกี่เธอมึงนะตอน
ผู้ใหญ่
แต่ว่าน้ำมาจริงนี่จมมัน
มวย
<laughs> เอาไม่
ระวังทางตึกขาเริ่มต้องเริ่มไอ้คนคุยกันหน้าเราไป
ตัวเล็กไม่ค่อยเท่าไหร่นี่น่ากลัว
มือเวียนมาสมดุลหน่อย
ที่ ต้นรุ่นเงี้ยวไปอีกเลย
เร็วๆจับเลย
แต่พอปันตัวตุ้งโครมเนี่ยลงไว้
ลงยังไงฮึ ลงยังไงฮึ
ไหนลบเลยเลย
มา
นี่คือเห็น
เออน่าจะไว้
ใจธรรมดาเอง ระวังเจือละลุยดื้อนะ
เอา
ไอ้จับต้องจับไอ้
เป็นยังไงทำไมนั่งนิ่งยังเลย
นี่
เลยก้าวมาเลยก้าวมาก้าวมา
ระวังนะจับไอ้ก่อน
ให้น้องออกอ่ะ
ตัวนั่งนี่
ตัวนั่งนี่ลูก
ไอ้น้อยนั่งตรงกลางอื่น
ตัวนั่งนี่ครับ
ระวังปูนเกลียนะ
เออ
ทำไมเขานั่งเล่นกันได้เนี่ยทำไมเรา
มันรู้สึกเอสตรงของ
เอาขาไว้ข้างบน
นั่นแหละ
นั่งหันหน้าจับคอเป็ดไว้
เออ
กอดไว้
น้อยปองเอิญ
กอดลูก
มองเห็นไหมน่ะ
เออสมดุลกัน
เมาเรือหรือเปล่าทำไมนั่งนิ่งงั้นน่ะ
อันนี้หน้าไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่ามันมีตัว
แบบ แต่เด็กมันไม่เมารถ ไม่น่าจะเมาเรือ
ให้อาหารปลาตรงนั้นดิบอกเลยว่าปลาอย่างเยอะ
อ๋อนี่ปลายังเล็กอยู่เนาะ
ใช่ครับตรงนั้นอะปลาใหญ่ ระวังโทรศัพท์
ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ
แต่ตรงนั้นปลาดุก
เอ้ย
ปลาดุกเพียบ
ปลาน้อยตรงนี้ต้องเอาไปให้น้อง
ปลาตัวใหญ่อยู่ตรงนู้น สามารถเดินได้ด้วย เดินข้ามปลาได้ด้วย
สายรูปหัวใจ
ปลาตัวนี้ ปลา
ต้องใส่กันเลยมา
บาท อ๋อมีสองสะพัด
นี่ ถ้าไม่ไปเจอแต่ล้วนๆเลย
อ๋อนี่ไง
นี่ของเทนี่
ดิน บาท
พอเองนึกแต่ยี่ดำมันเกิดเตะพอตาปากครีมมันไปคุยกันเนี่ย
โอ้ดินมันสวยอยู่นะ
นี่ แต่ไปเดิมก็ตึกเคยตึกวิเคลียร์เลย
อ๋อ
ไปเกิดตึกเชิงกรอยตึกไรนะทีนี้พอตาตะกี้ปลานี่โตไปเพาะบานเลย
อืม
นี่ตึกอย่างตึกนงแต่ทง ทางจึงวันตนะเธอตรอซึ่งนงไอ้นงแต่ทงเสื้อละ
บาท
ถึงก็เลยข้างไรใช่ไหมไอ้ใหญ่ร้อย
บาทบาท
หน่วยลงแต่ทงง่ายอย่างนี้จ้า
กลายเป็นน้ำอร่อยเลย
นี่น้ำอร่อยเลย
เยอะเลยนะโอ้โหพูดถึง
เป็นทำดามุนก็แต่ว่าก็ตาเนี่ยคุยกับพี่ปรัก
พี่วิน
ป้าทำพี่สระเลย
ลองเดิน บันไดแบบไม่ต้องใช้มือ
โอ้ยเติมหน้าดินเดี๋ยวก็สวยแล้วเนี่ย
ไปโยน แล้วก็เติมดันไปโต๊ะลูกเนยมือสภาพเนาะ
ไปดูมะพร้าว <laughs> แบบ
เติมนาดินลงเองเนาะ
แต่นี่ดีกว่าที่เป็นกรวดนะ
แต่นี่กีเตียงได้กันเอง
แสดงไหม แบบ
แต่นี่เวียแต่ตึงนะได้ดำมวยหล่อบะอะไรกันเองอ่ะตึกหล่อ แต่เวียเกียมาอย่างตึกหล่อแต่เกียตึกมันซึม
บาทหน่อย บาทเอาไม่ซึมจริงๆแหละโอ้ไม่ซึมเลย
ไม่ซึมแต่พอนี้ เวียเติมแล้วน้อยจ้าไฟแต่อันนี้
<laughs> อยู่
ตึกเคลียร์แต่เวียเติมตาม ดีนะ ตาม มุกตึกเวีย
อ๋อตามตาน้ำ
ตามตาน้ำ
เดี๋ยวตกน้ำ
โอ้โหวิน
มีคนให้กำลังใจสองคน
ขอถามอะไรหน่อยทำไมน้องไม่อยู่ตรงกลาง
แต่ความนั้นไอ้ที่มันเป็นดินกรวดๆอยู่พยุงโตเร็วมาก
เติมหน้าไป
เกิดทมอทมอ
มา แบบอยู่
ก็แต่มีแต่ทมอดำโอ้ยก็หนอพยุง <laughs> พยุง
เอ้แบบอยู่
พยุงสวย
แบบหาได้ปั่นขนาดตัวข้างๆมีแต่ผมเฮียงดำกับไร
อืม
ผมลืม เป็นอย่างตาดันบัดคือทมข้างกันนั่นน่ะ
บาท
แต่ในพอดำโอ้ยปุ๊บอันนู้นทมลืนเจียง
อืมบาท
ทมลืนเจียงดำเกิดพื้นนะ
บาท
อย่างเองปั่น บัดพลืออย่างบัดพลือบัดข้างกันเปรข้างเจ็ด แบบนี้ดะบอลดำเกิดล้อนะ
อืม
เมื่อเดิมอย่างนาหนูมุหนูมันจะรับมาคูบนะ
ขึ้นบันได
เว้ยมันจะรับปีนะ
แบบไม่ต้อง
ไม่ทำเจียงนะ
อ๋อ มันโตเร็วมากเลยตรงนั้น
ก็เวียนี่นะ
ไอ้อะไรดินดันนะ
ดินได้
อ๋อหน้าดิน
แต่ในลูกกิโลนี่กี่โค้งลงหน้าตัวลูกลงเลย
อืมบาท
นี่เราไปมือที่จะกิ่งมาได้ตึงนี่ป้อน
อืม
ระวังตกน้ำนะ
เนี่ย ขึ้นมาครับสวยแล้วตรงนี้
ถ้าตกน้ำอ่ะ
ไผ่ก็เยอะแล้วนี่ ไอ้นี่ไผ่อะไรครับ
นี่ว่าจิ้มตัวตรงลมเลย
อ๋อกิมซุงตรงริมแล้ง
อันนี้ก็เดิมดงเคยทุ่มใจก็เดิมดงใน ดำเฮยนะคือสตุกเซิน
อ๋อ
เรื่องหนูดำคือดำคือเนี่ย
มาอยู่นี่แล้ว
<laughs>
แต่ดำแล้วติ้มนี่ติ้มไปเลยท่านี่ติ้มมาจังเฮงก็กล้าตัวขนมดำมันลิง
เอง อ๋อ
เจ้าตองอินพารามมันมัดลิงดำ กระปูดเว้ย
พี่มาปะ
ก็ตะบานโครงการหมูนี่ได้โน่นนี่โน่ ได้ไรนะ
<laughs> บาท
เกลือตัวบานโน่ไอ้เกลือตัวหมดเลย
อ๋อ บาท
โดงปีรวยทำปีรวยเดิมเกลือตัวตุกหมดเงือบพระเว้ยพระ
ตา
บ้านโดมโอยโมปินานี่บ้าน
ดง
เจ้าเนาะ
ไอ้ดงไอ้น้ำหอมจ้ะ
น้ำหอมอ๋อ
นี่น้ำหอม
ไม่บ่อนั้นบ้างเลยเหรอตายแล้วนะนู่นตรงนู้นน่ะ
โอ้วิน
แล้วหัวตรงนี้ด้วยซ้ำมาเยอะเลยล่ะ
เดี๋ยวนะไปช่วยแม่ของมัดอย่าตกน้ำเด้อ
อ๋อระวังตกน้ำนะครับ
วางตกน้ำนี่นะใส่รองเท้า
เป็นยังไง
เทียบค่ะเทียบค่ะ เทียบค่ะเฮ้ยต้องเทียบฝั่งนี้
บ๊ายบายหน่อยนะ
เทียบค่ะ
เทเลยพี่ปูนจะเทเลยนะ
โอ้
ไม่สนตรงนั้นเลยเหรอปลาเยอะนะ ตรงนี้ปลาแค่นิดเดียวเอง แต่ตัวเล็ก
เดี๋ยวจับนู่นดินนะนี่บินเดี๋ยวตาจับให้เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวน้องตกน้ำ เออมาจับฝั่งนู้น เดี๋ยวบินเบาๆเนี่ยบินเก่งว่ะ
มาแล้ว สูงสูง
เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยว
จะลงแล้วใช่ไหม
ใช่
ดูปลาก่อน
คุณจะปั่นเหรอ
ไม่
รองเท้าใครอ่ะ
รองเท้าพี่ขุน
กลัวเมาเรือ
รองเท้าน้อง
ไหนมาถอดข้างบนลูกมาถอดข้างบนเลยค่อยขึ้นมาก่อนค่อยถอดเลย
ไป
เดี๋ยวขึ้นในตาถอด
ให้ตาอุ้มขึ้นก่อนครับพี่ขุน
มาตาอุ้มขึ้นก่อนเดี๋ยว
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนอย่าเพิ่งถอด
ขึ้นถอดขึ้นก่อนขึ้นก่อน มาตาอุ้มมาลูก
ขึ้นก่อนเดี๋ยว
อาหารอยู่ใต้รองเท้า
มาตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นหนูมาตาอุ้มมา
โอ้โหดู
ให้ตาอุ้มขึ้น
เดี๋ยว
ระวังชนหัวนะลูก น้องติดไอ้เนี่ยติดร่มอยู่
อะไรเนี่ย
พี่ขุนให้ตาอุ้มขึ้นแล้วเร็วแม่จะขึ้นแล้วนะ
แล้วก็จะ วิ นจับก่อน
แม่จะขึ้นแล้ว
มาตาอุ้มมา
มา
รองเท้า
นี่พอลง
รองเท้าพี่เขาเอาไปแล้ว
อย่าเพิ่งถอดมาถอดข้างบนก็ได้
มาตาอุ้มมาระวังชนหัวนะลูก
ดูวะ
อนุไปฝั่งนู้นเดี๋ยวตกน้ำ นะวินหลบเร็ว
นี่ตรงนี้ เทียบท่าเทียบท่าตรงนี้
นั่นไงเขาเห็นปลาแล้วตัวเล็กๆอ่ะเขาเห็นแล้ว
เย้
ไป
ว้า
ดูปลาตรงนั้นได้นะคะ
เดี๋ยว
ไอ้ตัวไหน
เอาไม่ปลา
โอ้ยชนชนชน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เป็นไงไปปั่นเหนื่อยไหมครับ
ขึ้นมาแล้วเหมือนเซเซ
<laughs>
บางคนก็เมาเมา
เมามา
เมา
อ๋อพี่คุณใจรองเท้า
น้ำ เรือถึงแล้วมาลูก
สวนตะเพลินโกรัมนะครับ
เก่งจังเลยเก่งมาก
ดูปลาดูปลา
ดูปลา
มาดูปลา
ตัวหล่อน
มาดูทางนี้มาดูทางนี้มาเดี๋ยวแม่กับพ่อขึ้น
เดี๋ยวมาดูทางนี้ลูกเดี๋ยวตกน้ำลูก
เดี๋ยวนายพาไปดูปลาตรงนั้นนะคะ
มายินครับผมมาเดี๋ยวพี่บินพาไปดูปลามาไป
หัวเดี๋ยวโตเอ้ยคุณเดี๋ยวโต
เดี๋ยวตกน้ำป่ะ
แต่แล้วเทียบท่าอย่างเบาๆรู้สึกง่วง
อันนี้ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยกลัว
ไม่ใช่
นอน
นี่
กระพริบตาแล้ว
ล
สู้ลง
ง
ระวังจะชนข้างบนนะ มาตาอุ้มมาตาอุ้มติด
ไปตาอุ้มมาตา
ระวังจึง ขาที่จาน
เก็บไว้ให้น้อง
ค่อยไปถอดข้างบนนะอย่าเพิ่งถอดนะ
มาหาแม่มา
ไปถอดข้างบนก่อน
มาหาแม่แม่สอนให้โอ้เก่งจังเลย
เดี๋ยวไปดูปลาทางนู้นก่อน
เก่งมา ก คนดื้อนี่เงียบเลยคนดื้อ
เป็นเรื่องที่กลัว
คนดื้อกลัวอะไรปะไปหนูขึ้นไปเหมือนเอวา
ไม่พอแต่กลัว
อ่ะ พี่ตัวปีนเหมือนพี่เอวาเลย
ค่อยๆมานะ ของกินเพียบเลยนะ มะม่วงฝรั่งนะฮะตรง โอ้แก้วมังกร มาดูปลาหน่อย
ก็ถอดรองเท้าถอดรองเท้า ตรงนี้ เอ้ยระวังมดด้วย
อุ้ยปลาเยอะ
ตรงนี้ให้น้องถอดรองเท้านะครับ
ระวังลื่นถอดไว้เดินไป
ระวังมดด้วย
โอ้ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ <laughs>
ไม่มีปลา
ดูปลากัน
เอ้าอาหารหมดแล้วเหรอ ตรงนี้ปลาดุก
หมดแล้ว
ตรงนี้ปลา
เติมหน้าดินครับพัฒนา สู่เรียนรู้แล้วก็ เป็น เกษตรผสมผสานครับ เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับโอ้บรรยากาศดีมากนะครับ ต่อไปก็น่าจะร่มรื่นครับ ก็ใครที่อยู่โซนนี้ก็ แวะมาชมได้ครับ สวนตะเพลินโกรัมเนาะ โอ้นี่กล้วยสุกแล้วนี่
ปลามันก็มาเยอะแล้วเนี่ย ตรงนี้พี่ไม่รู้ปลาอะไร
นี่ไงดินโหเป็นก้อนเลย
ไปไหนต่อ
หนูไปข้างหน้าหนู
ดินที่ทำให้น้ำใส
ไปดูปลาตรงนั้นได้แล้วครับ
เออ เออไปดูปลาอีกมีปลาอีกปะ
ปลาเยอะ ทำไม ทำไม ทำไมไปเรืออยู่ตรงนั้นเต็มที อย่าไปยุ่งกับเรือ
สนุกไหมพายเรือสนุกไหม
ดูเจ้าขุน
พี่ตัวมานี่มา
คึกคักนะบรรยากาศ
ดูเจ้าขุนสิ
ก็มาดูป่าตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ
ไม่ได้ไป
น้ำใสมากนะ
แก้วกาแฟทิ้งไว้ในรถเหรอ
ดินเหนียวครับ
ตรงนั้นเยอะเหรอ
โอ้ยางนาสวยเลยนะครับ
โอ้ตรงนี้เยอะกว่าในสระลูก
ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ อาจจะได้แวะมาสวนนี้เรื่อยๆครับ
ดินปลาตรงนี้แข็งแรงมาก
ก็มาดูไว้
สามารถไปดูข้างบนได้มาพี่ตัวมาข้างบนสามารถดูได้นะคะ
เดี๋ยวมันก็โตไปเรื่อยๆ
ตัวน้ำออกแล้ว
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบตรงนี้กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ